สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป้านาอาทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอเกี่ยวกับบอนสี ที่เป็นฟอร์มกลางๆและเป็นฟอร์มขนาดใหญ่นะครับปะปนกันไปนะครับเผื่อท่านใด ชอบราคาบ่แพงมากนักก็มีแล้วก็ ราคาที่เป็นต้นกอใหญ่นะครับผมข้างหลังนู้นนะครับผมจริงๆแล้วถ้าเฉลี่ยต่อต้นนะครับราคาจะบ่แพงเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากเป็นบอนสีฟอร์มกอท่านใดที่สนใจติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า นะครับวันนี้นะครับผมมาเริ่มต้นกันที่บอนที่มีใบใหญ่อย่างเช่นบอนสี หนุมานนะครับผมหนุมานออกศึกนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผม ใบใหญ่มากๆเลยนะครับถือว่าเป็นต้นไส้แม่พันธุ์ก็ว่าได้นะครับผมกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับผมเนื่องจากเป็นต้นใหญ่และก็มีจำนวนต้นอยู่ที่ ประมาณ ห้าหก ต้นใหญ่นะครับผมนี่ท่านใดที่ชอบ ไซส์ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์ราคาบ่แพงมากนักนะครับ ซึ่งกระถางนี้ความสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนเลยนะครับ สำหรับกระถางต่อมานะครับผมจะเป็นบอนสีปีกกินรีนะครับท่านใดที่ชอบไม้พื้นใบสีชมพูนะครับผมสำหรับกระถางนี้เป็นไม้ที่มีหัวฟอร์มขนาดกลางๆนะครับจำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายเพราะว่ามีหน่องอกขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับปีกกินรีกระถางนี้นะครับถ้านับรวมหน่อที่งอกขึ้นด้วยนะครับผมประมาณสิบต้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีอยู่สองกระถางนะครับผมนี่คือกระถางที่หนึ่งนะครับส่วนกระถางที่สองนะครับอยู่ข้างหลังนี้นะครับ บอนสีปีกกินรีกระถางนี่นะครับฟอร์มพอๆกันนะครับผมอันนี้จะได้ใบอันนี้นะครับผมจะได้ใบ ฟอร์มพอๆกันนะครับผมจำนวนต้นของเขานะครับผม มีอยู่ที่ จำนวนต้นประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะครับแต่ว่ากอนี้นะครับผมได้ลำต้นใหญ่จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอันนี้ก็เลือกเอานะครับท่านใดที่ชอบหัวแก่ๆเลือกกระถางนี้ ท่านใดที่ชอบจำนวนต้นเยอะๆเลือกกระถางที่หนึ่งนะครับราคาพอๆกันเลยนะครับ มาชมกันต่อที่บอนสีดาบขุนแผนที่เป็นไม้ใบยาวๆ ก้านดำๆเข้มๆแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบไซส์แม่พันธุ์นะครับผมวันนี้มีกระถางนี้นะครับผมมาแบ่งนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับมีประมาณ เก้าถึงสิบ ต้นเลยนะครับผมแล้วก็ได้ไซส์แม่พันธุ์นะครับผม หัวค่อนข้างที่จะใหญ่ได้ประมาณ เก้าถึงสิบ ต้นกระถางนี้จะขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผมเนื่องจากเป็นบอนค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับผมหลายๆท่านก็อาจจะอยากสะสมนะครับผมเนื่องจากเป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีอีกหนึ่งชนิดนั่นเองนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับอยากได้ราคาย่อมๆลงมานะครับผมมีกระถางนี้นะครับ สำหรับกระถางนี่นะครับผมอาจจะโตยังไม่เต็มฟอร์มนะครับผมอันนี้จะขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นบอนสีดาบขุนแผนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเขายังบ่เต็มฟอร์มนั่นเองนะครับสำหรับจำนวนต้นของเขานั้นมีอยู่ที่ ถ้านับรวมหน่อด้วยกับประมาณเกือบสิบต้นนะครับผมทุกท่านนี่ครับเป็นบอนที่มีหัวนะครับและก็กำลังทำฟอร์มขึ้นมานะครับผมอันนี้ต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดอยากสะสมราคาบ่แพงมากนักกันแนะนำนะครับผมนี่มีสองกระถางให้เลือกนะครับวันนี้ ต่อมานะครับผมท่านใดอยากได้บอนสีกวนอูนะครับฟอร์มพอๆกับบอนสีดาบขุนแผนเมื่อกี้นี่นะครับผมทุกท่านอันนี้จะให้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เท่ากันนะครับผมแต่ว่ากระถางนี้นะครับผมมีความพิเศษตรงที่ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับเป็นฟอร์มเตี้ยๆฟอร์มประมาณความสูงเอ่อสี่สิบเซนได้นะครับ บอนสีกวนอูกระถางนี้มีประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับเป็นกอเน้นๆเลยนะครับ มาชมกันต่อที่ไม้ใบเข้มอย่างเช่นบอนสีนาคราชนะครับผมอันนี้จัด บอนใบแดงก่อนนะครับผมทุกท่านนี่บอนสีนาคราชกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้สำหรับท่านใดอยากได้บอนสีที่ราคาบ่แพงมากนักนะครับผมราคากลางๆและก็เป็นบอนที่มีหัวนะครับบอนสีนาคราชกระถางนี้นะครับผมมีประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะครับผมอันนี้รวมทั้งหน่อที่งอกขึ้นด้วยนะครับนี่สำหรับท่านใดที่อยากได้ไม้พื้นใบแดงๆนะครับผมแต่ว่าท่านใดนะครับผมอยากได้กอใหญ่ๆนะครับผมมีข้างหลังนี้นะครับผมสำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี้นะครับถือว่าเป็นบอนที่โตเต็มฟอร์มไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่และก็จำนวนต้นหลายนะครับ นี่ครับกอนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับผมใบฟูนะครับผมใบหนาใบเข้มใบเรียวยาวมันวาวนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมมีประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านใบดกดีมากๆเลยนะครับผมฟอร์มค่อนข้างที่จะสวยกระถางนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผม มาดูจำนวนต้นของเขานะครับ กอนี้นะครับผมลำต้นค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยนะครับประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับผม และได้ฟอร์มที่ใบดกใบสวยดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับอันนี้ก็เลือกเอานะครับผมท่านใดอยากได้ราคาเบาๆนะครับผมเอากระถางนี้ไปนะครับผมแต่ว่าท่านใดอยากไปตั้งโชว์เลย กระถางที่สองเหมาะนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้ไม้ใบใหญ่ๆนะครับผมกระถางนี้เลยนะครับผมแนะนำนะครับเนื่องจากใบของเขานะครับผมประมาณเท่าสองฝ่ามือได้นะครับผมแล้วก็ ราคาบ่แพงมากนักนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผม เอ่อเป็นบอนที่ใบแดงแล้วก็จะมีจุดเขียวอยู่หน้าใบนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับผมนี่สวยมีเอกลักษณ์และใบใหญ่มากๆเลยนะครับผมความสูงประมาณ หกสิบเซนได้เลยนะครับผมทุกท่านเป็นกอที่ใหญ่ที่สุดกว่าเพื่อนเลยนะครับ ส่วนจำนวนต้นเขานั้นมีประมาณ เจ็ดแปด ต้นเลยนะครับผมทุกท่านได้ลำต้นใหญ่แบบนี้ไปเลยนะนี่ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สำหรับท่านใดที่ชอบไม้ใบใหญ่ไซส์อลังการนะครับผมมีสองกระถางนี้นะครับผมกอนี่ราคาห้าร้อยถือว่าคุ้มนะครับผมเนื่องจากได้กอใหญ่มากๆเลยนะครับ มาชมกันต่อที่ไม้พื้นใบชมพูตระกูลฮกหลงกันบ้างนะครับผมสำหรับบอนสีฮกหลงวันนี้นะครับผม คัดกระถางนี้มาให้นะครับผมเป็นต้นที่กัดสีชมพูมาแล้วนะครับผมแต่อาจจะยังบ่สุดนะครับผมนี่ครับเป็นบอนที่มีหัวนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผม จะให้ราคาบ่แพงมากนักนะครับผมสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอันนี้เป็นใบค่อนข้างที่จะใหญ่และกัดสี ค่อยๆไล่กัดสีมานะครับผมทุกท่านนี่ครับยอดใหม่งอกขึ้นมาแล้วนะครับผม ครับกระถางนี้มีประมาณห้าหกต้นนะครับแต่ว่าได้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ก็ท่านใดที่ชอบราคาบ่แพงมากนักนะครับผมเพื่อ ไปตั้งไปเลี้ยงลองดูนะครับผมทุกท่านสำหรับที่เป็นมือใหม่นะครับแนะนำอยากให้เลือกบอนที่มีหัวแบบนี้ไปเลยนะครับผมเพราะว่าเขาจะกัดสีไปเรื่อยๆและก็มีความสวยเป็นธรรมชาตินะครับ มาต่อกันที่บอนสีเพชรพันล้านนะครับเป็นบอนสีตระกูลฮกลงกระถางหนึ่งที่น่าสะสมนะครับอันนี้นะครับผม อ่าเป็นไม้ที่กัดสีค่อนข้างที่จะยากนะครับผมถ้าเป็นบอนที่มีหัวนะครับเขาจะไล่กัดสีมาแบบนี้นะครับการดูบอนสีดูบ่ยากนะครับผมทุกท่าน อ่าเพียงแต่ว่ากระถางนี้ยังกัดสีไม่สุดนะครับผมทุกท่านและก็ ข้อดีคือได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับ สำหรับกระถางนี่นะครับผมมีประมาณสิบกว่าต้นนะครับผมแล้วก็มีหน่อแทงขึ้นข้างๆเลยนะครับผม บอนสีเพชรพันล้านกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอันนี้ท่านใดที่อยากได้ไม้ตระกูลฮกหลงนะครับผมเมื่อนานๆไปนะครับผมเพื่อจะกัดสีแบบ ใบนี้เลยนะครับผมทุกท่านกระดูกก้านใบเขาจะขาวแล้วก็จะมี สีชมพู คล้ายๆฮกหลงเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนและกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมี คลิปบอนสีนะครับผมมาลงเรื่อยๆโปรดติดตามไว้นะครับผมท่านใดที่ท่านใดที่รับชมใหม่ๆนะครับผมยังบอกกดติดตามนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับผมติดต่อมาได้ที่ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้ามีบอนสวยๆเลี้ยงนอกตู้มาให้ทุกท่านนั้นได้ไปเลี้ยงต่อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ